สาธุวันนี้วันพระ ขอให้คุณพระช่วย ขอให้คุณพระคุ้มครอง เมื่อเราจะให้พระช่วย เราก็ต้องช่วยพระด้วย ขอให้เอาคุณของพระ ช่วยปฏิบัติตามคุณของพระพุทธเจ้า ช่วยปฏิบัติตามคุณของพระธรรมของพระอริยสงฆ์ เมื่อเราช่วยพระด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม พึ่งตัวเองและพึ่งธรรมะ วันนี้ก็ขอให้คุณพระช่วย ไม่มีสิ่งใดที่ได้ลอยๆ ไม่มีสิ่งใดที่ได้โดยปราศจากเหตุ วันนี้วันพระขอให้คุณพระช่วย ขอให้คุณพระคุ้มครอง ทำอะไรก็ให้พระคุ้มครอง และขอให้คุ้มครองพระก่อน เมื่อคุ้มครองพระก็คือคุ้มครองธรรมะ ปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เป็นผู้ที่คิดดี พูดดี ทำดี อยู่ในศีล อยู่ในธรรม มีศีลเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ และเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เมื่อเราคุ้มครองพระ ก็คือปฏิบัติตามความดีของพระ ก็ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้พระปกป้อง ขอให้พระรักษา คุณพระช่วย คุณพระช่วย คุณพระช่วยทุกๆท่าน วันนี้ขอให้เจริญในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตด้วยกันทุกๆคน อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพลัง